ครับเดี๋ยวจะมารีวิวแท่นไสไม้ของ BIGWOOD นะครับเป็นรุ่น pl สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ จากตัวเครื่องที่ส่งมาจากนอกแล้วนะครับมาจากนอกเขาก็จะให้มาเป็นโครงเหล็กนะครับแม้กระทั่งเวลาจะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับเราก็จะตรวจเช็คเสร็จจากที่นี่แล้วก็จะใส่โครงเหล็กไปให้นะครับค่อนข้างจะแข็งแรงมาตรฐานนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะก่อนอื่นขอถอดน็อตมันออกก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะมา อธิบายเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ที่มันแถมมากับตัวเครื่องนะครับว่ามันให้อะไรมาบ้างนะครับก็จะมีตัว พวงมาลัยนะครับสำหรับปรับขึ้นลงของหน้าแท่นหน้าโต๊ะนะครับก็จะให้มาเป็นชุดนะครับก็จะมีตัวมือหมุนตัวนี้ หนึ่งอันนะครับที่จะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับคู่มือก็จะเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็จะมีตัว ก้ามปูนะครับเอาไว้สำหรับตั้งใบมีดนะครับเดี๋ยวจะไปตั้งให้ดูนะครับแต่แล้วก็จะมีตัวลูกกลิ้งรองรับ ไม้หัวท้ายของตัวเครื่องนะครับพร้อมกับตัว เหล็ก แขนยึดลูกกลิ้งสี่อันนะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้มาหนึ่งชุดที่จะยึดอุปกรณ์ชุดลูกกลิ้งนี้อันนี้สิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะครับก็คือตัวการยึดลูกกลิ้งนะก็จะเห็นว่ารูน็อตตัวนี้นะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับตรงนี้จะกว้างกว่าตรงนี้จะแคบกว่าเวลาเราจะใส่นะครับเราจะต้องใส่ด้านแคบนะครับให้มันขึ้นอยู่ด้านบนนะครับเวลาเรายึดลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ ต้องให้ด้านแคบเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับอย่าเอาตัวนี้มาขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับมันจะลูกกลิ้งมันจะตกลงไปข้างล่างนะครับ โอเคอุปกรณ์ให้มาประมาณแค่นี้ครับ